มาออกแล้ว ขณะนี้ น้องบุญมีเป็นตัวนำมาร์คนอฟเลอร์เป็นตัวที่สองเชลซีที่สามถัดไปเป็นเจขอมมา ป้ายสามขณะนี้น้องบุญมีเป็นตัวนำมาร์คนอฟเลอร์เป็นตัวที่สอง เชลซีที่สามที่ป้ายสิบหกทางตรงขนาดนี้ น้องบุญมีเป็นตัวนำมาร์คนอฟเลอร์เป็นตัวที่สองเชลซีเป็นตัวที่สามแล้ว ถัดไปเป็นเจขอมมาขนาดนี้ น้องบุญมีเป็นตัวนำคู่กับเชลซี เชลซีเป็นตัวนำคู่กับน้องบุญมี มาร์คนอฟเลอร์เป็นตัวนำมาเลอร์เป็นตัวที่สาม ผลการแข่งเที่ยวที่สองเชลซีหมายเลขห้าชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีศูนย์จุดแปดหนึ่งวินาที น้องบุญมีหมายเลขสี่ชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีหนึ่งจุดสองแปดวินาทีมาร์คนอฟเลอร์หมายเลขสามชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีหนึ่งจุดแปดหกวินาที